ใครจะคิดว่าความผูกพันเพียง สิบหก เดือน จะกลายเป็นตำนานแห่งความภักดีที่โลกจดจำไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของฮาจิโกะ สุนัขพันธุ์อาคิตะ และเจ้านายผู้เป็นที่รัก ศาสตราจารย์อุเอโนะ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โตเกียว ทุกเช้า ฮาจิโกะ จะเดินไปส่งศาสตราจารย์ที่สถานีรถไฟชิบูย่า และทุกเย็นมันจะกลับมานั่งรอรับเจ้านายกลับบ้านตรงนั้นเสมอ แต่แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า วันที่เจ้านายไม่ได้กลับมา ศาสตราจารย์อุเอโนะเสียชีวิตกระทันหัน ระหว่างกำลังทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัย แต่ฮาจิโกะไม่รู้ว่าเจ้านายของมันได้จากไป แม้ว่าทุกคนจะบอกว่าเจ้านายจากไปแล้ว แต่เจ้าฮาจิโกะก็ไม่ได้เข้าใจคำพูดของมนุษย์ ฮาจิโกะก็ยังคงกลับมาที่ชิบูย่าทุกวันในเวลาเดิม ตลอดระยะเวลากว่าเกือบสิบปี มันยังคงรอด้วยความหวังว่าจะได้เห็นรอยยิ้มของเจ้านายอีกครั้ง การรอคอยที่บริสุทธิ์ของมันทำให้ผู้คนทั่วญี่ปุ่นซาบซึ้งและยกย่องให้มันเป็นสัญลักษณ์ของความภักดีที่ไม่มีเงื่อนไข วันที่ แปด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า การรอคอยจึงสิ้นสุดลง ฮาจิโกะจากไปอย่างสงบนะที่รอคอยเดิม นี่คือความรักที่แท้จริงที่ไม่ต้องการคำพูด และความผูกพันที่บริสุทธิ์นี้สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป แม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากไปได้